السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى حلقة الرد الردود على شبهات الرافضة من خلال كتاب ثم اهتديت للسماوي الضال. กันนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่เก้านะครับในเรื่องของเอ่อการโต้ตอบหรือว่าวิพากษ์งานเขียน เอ่อของกลุ่มชีอะห์รอฟิฎะห์ของอัสซามาวีอัตติจานีนะครับในหนังสือซุมมะฮตะไดตู ในที่สุดข้าพเจ้าได้รับทางนำนะครับซึ่งแปลภาษาไทยโดยอาจารย์อัมบำรุงอาสาวิมลกิจ และในเรื่องของการโต้ตอบนั้นผมก็ได้อ่านหนังสือ ของเชคสุไลมานของเชค อุสมานอัลคามีสฮะฟิซะฮุลลอฮ์ในหนังสือของท่านนะครับที่ท่านแต่งขึ้นมาก็คือหนังสือกัชฟุลจานีอะลามุฮัมมัดอัตติจานี ใน อี พี ที่ผ่านมาก็เราได้กล่าวเกริ่นไว้แล้วนะครับในเรื่องของ อี พี ที่แปดนะครับวันนี้เรามา เจอกันใน อี พี ที่เก้านะครับเกี่ยวกับเรื่อง การบิดเบือนของอัตติจานีอัสซามาวีเกี่ยวกับอายะห์อัลกุรอาน นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะเกริ่นนิดหนึ่งความเข้าใจก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคย ทำเป็น อี พี ซีรีส์เกี่ยวกับความเข้าใจของชีอะห์ต่ออัลกุรอาน ที่จริงแล้วนะครับ ชีอะห์นี่เขา มีสองกลุ่มนะมีกลุ่มคูอี กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธ เช่นกลุ่มคูอีเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่ากุรอานนี่เหมือนกับกุรอานของเราใช่ไหมครับและอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็มีบ้านเราเหมือนกันก็พยายาม จะ ยืนยันและยอมรับว่ากุรอานนั้นถูกบิดเบือนจริงๆแต่พวกเขาพยายามใช้หลักตะกียะห์หลักอำพรางเพื่อไม่ให้ มีปัญหาในการที่จะอยู่ร่วมกันกับบรรดาฝ่ายซุนนีนะครับฉะนั้น ผมก็เลยได้เกริ่นมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่า ชีอะห์นี่เขามีความเชื่อว่า กุรอานนี่ สำหรับชีอะห์นี่มีสองแบบสองเวอร์ชันนะครับพี่น้อง หนึ่งกุรอานนาติก สองกุรอานซอมิดนะครับ นะกุรอานนาติกก็คือกุรอานที่พูดได้ หมายถึงว่าบรรดาอิหมัมของเขาบรรดาบันดำบันขาวของเขาเนี่ยสามารถที่จะแปลสามารถที่จะอธิบายอัลกุรอานตามความเข้าใจของพวกเขาโดยที่ได้รับ อ่าเขาเรียกฉันทานุมัติ ได้รับคำอนุญาตจากบรรดาอิหมัมอิหมัมหรือว่าอิหมัมมหดีอะไรภาษา ที่เขาเข้าใจนะครับนี่คือกุรอานแรกก็คือกุรอานนาติก กุรอานประเภทที่สองคือกุรอานซอมิดกุรอานซอมิดคือกุรอานที่เป็นเล่ม ที่เป็นเล่มธรรมดาธรรมดาคือไม่พูดไม่ได้ และกุรอานพวกนี้ก็นะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าตอนนี้พวกเขาก็มีอัลกุรอานที่แปลภาษาไทยในเวอร์ชั่นของเขาเองเลยนะครับที่ผมเคยโพสต์ในเฟซเคยพูดมามาก่อนแล้วนะครับเรื่องนี้ ตอนนี้ก็มีการวางขายตาม Lazada ตามอะไรนะครับประมาณพันกว่าบาทนะครับเป็นกุรอานที่จัดพิมพ์ด้วยกระดาษสวยเลยทีเดียว นะครับน่าอ่านนะครับภาษาก็สละสลวยนะครับแต่เราจะต้องเข้าใจว่าเต็มไปด้วยยาพิษ เต็มไปด้วยยาพิษที่ซ่อนในกุรอานเล่มนี้ด้วยสิ่งที่ขัดกับหลักอะกีดะห์ของอิสลามนะครับและ ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย ในกุรอานนี้ชัดเจนเลยนะครับที่ผมก็เคยโพสต์และอาจารย์อาดัมก็เคยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่น้อง การตัฟซีรการอธิบายอายัดเกี่ยวกับมุตอะห์ ในอัลกุรอานพูดเกี่ยวกับเรื่องมุตอะห์ในเรื่องการทำฮัจญ์แต่พวกเขาไปบิดเบือนกุรอานไปแปลความหมายว่ามุตอะห์ตรงนี้ก็คือการแต่งงานชั่วคราวอันนี้คืออันตรายนะครับพี่น้องนะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องว่าให้เราช่วยกัน เรียนรู้ของเราให้ถูกต้องเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะปกป้อง หลักอากีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของเราให้พ้นจากเงื้อมมือของบรรดากาเฟรชีอะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีประเด็น ที่จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แปดวันก่อนก็คือ อี พี ที่เก้านี่นะครับ ในหนังสือซุมมะฮ์ตะไดตู้เนี่ย ในที่สุดข้าพเจ้าได้รับทางนำเนี่ย ในหัวข้อที่สามสิบเอ็ด นะครับในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พี่น้องมาดูนะครับว่าติยานีเขากล่าวหาเขาบิดเบือนอัลกุรอานอย่างไร ติยานียกอายะกุรอานขึ้นมาอายะหนึ่งซึ่งอยู่ในซูเราะห์อัลฟัตฮ์ รู้จักนะครับพี่น้องซูเราะห์อัลฟัตฮ์ ซูเราะห์ที่เริ่มด้วยอินนาฟะตะฮนาละกะฟัตฮัมมุบีนะ นะครับ และก็ เมื่อติยานียกขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็พยายามบิดเบือนอัลกุรอานอายัดที่บอกเมื่อกี้อายัดอะไรครับในซูเราะห์อัลฟัตฮ์ นะครับ อายัดในซูเราะห์อัลฟัตฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับ อ่าอายัดที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเริ่มตั้งแต่ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์วัลลซีนะมะอะฮูอะชิดดาอุอะลัลกุฟฟารรุฮะมาอุบัยนะฮุมตะราฮุมรุกะอันสุจดะยับตะกูนฟัฎลันมินัลลอฮ์วะริฎวานะซีมาฮุมฟีวุจูฮิมมินอัษริสสุญูดซาลิกะมะซะลุฮุมฟิตเตารอฮ์วะมะซะลุฮุมฟิลอินญีลกะซะรอินอัครจะชะตะอูฮุฟะอาซะเราะฮุฟัสตัฆลัซฟัสตะวะอะลาซูกิฮิยุอญิบุซซุรราอะลิยฆีซะบิกุมุลกุฟฟารวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาติมินฮุมมัฆฟิเราะตันวะอัจรันอะซีมา พวกเขาจะเอาอายะตรงนี้เลยครับ พวกเขาจะเอาอายะตรงที่ว่าวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติมินฮุมมัฆฟิเราะตันวะอัจรันอะซีมาเรามาดูความหมาย อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้สัญญาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา และบรรดาผู้ที่กระทำความดี สัญญาอะไรครับพี่น้องมินฮุม มัฆฟิเราะตันวะอัจรอนอาซีมาส่วนหนึ่ง สัญญาอะไรที่จริงสัญญาอะไร สัญญาตรงนี้มินฮุม นะเราจะแปลว่ามินฮุมตรงนี้เนี่ยชีอะห์ก็เลยแปลว่ามินฮุมตรงนี้มัฆฟิเราะตันวะอัจรอนอาซีมาชีอะห์ก็เลยแปลว่า บรรดาผู้ที่ศรัทธาและผู้ทำความดีในบรรดาซอฮาบะห์นั้นส่วนหนึ่งจากพวกเขานั้นได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และผลบุญอันยิ่งใหญ่ พวกเขาจึงไปอธิบายคำว่ามินฮุมตรงนั้นมินลิตตบอีดก็คือมินในความหมายส่วนหนึ่ง มินในความหมายแปลว่าส่วนหนึ่งไม่ใช่ทุกคน เขาก็เลยไปฟันธงว่าในบรรดาซอฮาบะห์นั้นมีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้กับพวกเขาแต่อีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเอาอายัดนี่แหละมาเป็น ข้ออ้างและมาเป็น สิ่งที่จะ ทำร้ายและก็โจมตี นะบรรดาซอฮาบะห์และก็จับจ้วงบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮุอะลัยฮิมอัจมัอีนเอาเรามาดูนะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไง ในอายัดนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ฉะนั้นติจานีบอกว่าอะไร ติจานีบอกว่าฟะกะลิมะตมินฮุมอัลลตีซะกะรฮัลลอฮุดัลลัตอะลาตบอีด เขาจึงบอกว่าคำว่ามินฮุมตรงนี้บ่งบอกถึงส่วนหนึ่ง วะเอาฮัดอันนัลบะมินฮาอุลาลาตัชมัลฮุมมัฆฟิเราะตุลลอฮ์วะริฎวาน จึงให้ความหมายว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้น ไม่ได้การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และไม่ได้รับการพอใจจากอัลลอฮ์ตะอาลาแสดงว่าในบรรดาซอฮาบะห์นั้นยังมีคนที่อะไร คนที่ผิดพลาดและคนที่ดื้อดึงและคนที่ พฤติกรรมมีพฤติกรรมที่ไม่สมควรไม่เหมาะสมที่จะเป็นสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจึงเอาอายัดนี้มา วะดัลลัตไอฎอนและอายัดนี้บ่งบอกเช่นเดียวกันอันนัลบะอ์มินัสซอฮาบะห์อินตะฟัตมินฮุมซิฟะตุลอีมาน ไม่มีอีมาน เขาเขาเขาเข้าใจจากอายัดนี้นะครับพี่น้องเข้าใจว่าซอฮาบะห์บางคนไม่มีอีมานและไม่มีอามันซอเลห์เลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือการจับจ้วงต่อบรรดาซอฮาบะห์แต่ปัญหาคือเข้าไปเอาอายะกุรอานมาและเล่นแง่ในเรื่องของวิชานาฮู เข้าใจไหมครับมินฮุมเขาก็ลองไปเอาว่ามินตัวนั้นลิตบะอิด เราเรียนใช่ไหมครับมินมินมินอิลาอันอาลา อินมินอิลาอันอาลาฟีรุบบาเป็นฮุรุบยัดใช่ไหมครับพี่น้องนะฉะนั้นเขาก็บอกว่ามินตรงนี้เนี่ย มีความหมายในเชิงบอกว่าส่วนหนึ่ง เขาเล่นแง่ในเรื่องนาฮูนะครับพี่น้อง ส่วนมาก ชีอะห์เนี่ยเขาพยายามเรียนนาฮูเรียนหลักภาษาพอเก่งนิดนึงเขาก็จะโต้เถียงกับบรรดาฝ่ายอะลิสุนนะห์และในขณะเดียวกันอะลิสุนนะห์ก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องวิชานาฮูบางทีก็ตกเป็นเหยื่อของบรรดากาเฟรชีอะห์เช่นเดียวกันอันนี้มีมาหลายอะไรแล้วนะครับถ้าผมมีเวลาว่างผมจะจะเล่าพี่น้องนะครับนะตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อน ต่อไปเชคอุสมานคอมิสก็ตอบว่ากุลตุ ฉันก็ตอบว่าเชคอุสมานคอมิสก็โต้ตอบเลยนะครับละอันละติจานีลัมยุฮาวิลอัยยะตะอัลลัมกะซีรมินซบิยานิจัฟ บางทีเนี่ย ติจานีคงจะไม่รู้นะและก็คงจะเรียนน้อยเกิน จาก เด็กหนุ่มชาวนายัฟเด็กหนุ่มชาวนายัฟเมื่อกี้ที่เป็นชีอะห์เนี่ย จึงเลยไม่รู้ที่จะแยกแยะว่าอันไหนคือ ข้อเท็จจริงอันไหนคือ สิ่งที่ถูกต้องหรือว่าอันไหนที่สิ่งที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของหลักภาษานะครับ และจนกระทั่งทำให้เขานี่ต้องไป ไปจับจ้วงบรรดาอุลามะอัซฮัรบอกว่าญะฮิล นะ เพราะติยานีเคยเคยเคยกล่าวหาบรรดาอุลามะอัซฮัรนี่โง่ญะฮิลไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยนะตรงนี้ก็ ย้อนเข้าตัวเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมานั้นบ่งบอกถึงความ รู้บ่งบอกถึงมาตรฐานความรู้ในเรื่องของวิชานะฮูของติยานีเองนั่นแหละครับ กะลามุติยานีฮุนายลายะฮตะมิลอิลลาอัมรอย เชคอุสมานคอมิดบอกว่าคำพูดของติยานีเนี่ยไม่บ่งบอกถึงอะไรเลยยกเว้นสองอย่างด้วยกันอันแรกอันนะติยานีกัซาบติยานีนั่นก็คือจอมโกหกโกหกปลิ้นปล้อนชัดๆเลย กัซาบุนฟิดดิอาอิฮีโกหกในเรื่องการอ้างโน่นอ้างนี่ ที่ไปอ้างบอกว่ามินตรงนี้เนี่ยนะครับพี่น้องมินที่บอกว่าวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮะติมินฮุมนะที่ไปแปลว่าส่วนหนึ่งนะอิดดิอาอ์ลิตบอีดตรงนี้กัซาบกัซาบก็คืออะไรโกหก อัสซานีประเด็นที่สองอันนะติจานีจาฮิลุนบิลลุกะติลอาระบียะ ประเด็นที่สองติจานีนี่บ่งบอกถึงติจานีนี่คืออะไรครับพี่น้องคือ บ่งบอกเลยว่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับภาษาอาหรับญาฮิลุนบิลลุกะติลอาระบียะ วะฮุวะกอดวะศฟนัฟซะฮุบิลญะฮ์อะมามะซิบะตินัชวะอัลมะ นะแสดงว่าเขานี่ไม่รู้อะไรเลย นะและก็ไปยอมรับว่าตัวเองนี่ญาฮิลตัวเองนี่ที่เป็นชีอะห์นี่เพราะว่าความรู้น้อยกว่าเด็กหนุ่มชาวนายัฟที่ไป ทำให้เขาเนี่ยไปเป็นชีอะห์ทั้งๆที่เรื่องแค่นี้เขาก็ยังไม่รู้เลยนะพี่น้อง วัลฮาซิลที่จริงแล้วเนี่ยมินตรงที่อายะห์อัลกุรอานที่บอกเมื่อกี้นะครับมินฮุมตรงนี้เนี่ย บรรดาอุลามะเนี่ยได้แจกแจงไว้อย่างละเอียดเลย อันนะมินฮุนามินในที่นี้บายานียะห์ มินเนี่ยมีหลายความหมายนะครับพี่น้องมินอิบติดาอียะห์มินอิบติดาก็มีมินที่แปลว่าเริ่มต้น นะมินที่แปลว่าบายานียะห์มินที่แปลว่า ตับอีดมินที่เป็นแปลว่ามุฟัสซะเราะห์มินมุอักกะดะห์มิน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 บลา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 มีเยอะแยะมากมายแต่เรื่องแบบนี้เนี่ย ติยานียังไม่รู้เลยเรื่องพื้นฐานเลยนะครับนะเอาเรามาดู ไม่ใช่ผมพูด ไม่ใช่เชคอุสมานคอมิสพูดเองครับแต่เชคอุสมานคอมิสเนี่ยเอามาจากคำพูดของบรรดาอุลามะนักปราชญ์ในเรื่องของภาษานักภาษาศาสตร์และก็นักตัฟซีรนะครับพี่น้องต้องดู กอลัลกุรตุบีอิหม่ามกุรตุบีได้อ้างอายัดนี้และอิหม่ามกุรตุบีก็ได้บอกว่าวะไลซัตมินฟีกอลิฮิมินฮุมมุบะอะฎะฮ์ อิหม่ามกุรตุบีบอกว่ามินตรงนี้ไม่ใช่มินมุบะอะฎะฮ์ไม่ใช่มินที่แปลว่าส่วนหนึ่งลิกอมินมินัสซอฮาบะห์ดูนะกอมินจะบอกว่าซอฮาบะห์ส่วนหนึ่งอีมานส่วนหนึ่งไม่อีมานอย่างนั้นหรือไม่แน่นอน วะลากินนะฮุมวะลากินนะฮาอามะตุนมุญันนะซะห์ แต่เป็นมินที่ครอบคลุม ในจนิสในส่วนต่างๆของมัน เหมือนกับอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฟะจตานิบุริจซะมินัลเอาซาน จงห่างไกลสิ่งโสโครกโสมมสิ่งที่เป็นนาจิสมินัลเอาซานจากบรรดาเจวิตทั้งหลาย ไม่ได้หมายถึงว่า ให้หลีกห่างจากเจวิตส่วนหนึ่งบางบางส่วนบางตัวเท่านั้นอีกตัวหนึ่งก็อีกอีกหลายๆตัวนี่เรายุ่งได้ไปแตะเนื้อต้องตัวได้ไปยุ่งเกี่ยวไปบูชาสักการะได้อย่างนั้นหรือแน่นอนไม่ใช่ความหมายแบบนั้น วะตะกูนุมิน และมินเช่นเดียวกันมีความหมายแปลว่ามุอักกะดะคือมินที่ต้องการจะย้ำจะเน้น มินลิตตะกีด มิสลุกอลิฮิตะอาลา เช่นคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺบอกว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟา อ่ะ วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟามินัลกุรอานและเราได้ประทาน จากอัลกุรอานนั้น ฮะ มาฮุวะชิฟาเป็นอะไรนั้นเป็น ยารักษาโรค ฉะนั้นกุรอานที่จริงแล้วเนี่ยวัลกุรอานกุลลุฮุชิฟะ จริงๆแล้วเนี่ย กุรอานทั้งเล่มทั้งหมดทั้งมวลกุรอานนั้นก็คือเป็นยาอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งเป็นยาส่วนหนึ่งไม่ใช่เป็นยาไม่ใช่อิลลาอิซาอาราดะติยานะ ที่จะบอกตรงนี้ว่านุนัซซิลุมินะมินัลกุรอานตรงนี้ความหมายของมันก็คือเพื่อย้ำเพื่อเน้นก็คือลิตเตากีดลิตตะกีดหรือว่ามุอักกะดะ เห็นไหมครับมันมีสเต็ปของมันมันมีความหมายของมันไม่ใช่เหมือนกับที่ติยานีอ้าง นะครับแต่ในความเชื่อของชีอะห์นั้นมีจริงนะครับเชคอุสมานคอมิสบอกว่า อิซาอาราดะติจานีอัยยะกุลกะมากาลอิมามุฮุนนูรีอัตตับรอซีก็มีนะครับอิหม่ามนูรีอัตตับรอซีอิหม่ามชีอะห์เองเนี่ย มี บอกมีกล่าวไว้ว่าในอัลกุรอานเองเนี่ยมีอายัดซะคีฟะห์มีอายัดที่ อายัดที่ อายะที่ซะคีฟะ ซะคีฟะนะก็คืออายะที่ไม่มีประโยชน์อายะที่ อายะที่บ่งบอกถึงความต่ำต้อยอะไรแบบนี้นะครับซะคีฟะไม่มีประโยชน์ไม่ควรจะมีอายะนี้นี่ความเชื่อของชีอะห์เองนะครับของตุนูรีตอบรอซี ในหนังสือฟัสลุลคิตอบฟีอิสบาตตะฮรีฟกิตาบิร็อบบิลอัรบาบ คือ ตอบรอซีนี่คือคนที่ปฏิเสธหมายถึงว่าคือคนที่พยายามจะบอกว่ากุรอานนั้นมีมีอายะที่บิดเบือนมีอายะที่ตัดตอนมีอายะที่เพิ่มที่ลดอะไรแบบนี้นะครับนี่คือตอบรอซี ละอานะตุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงสาปแช่ง คนที่ ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งคนที่ อะ กล่าวคำ สกปรกกล่าวคำใส่ร้ายต่างๆเหล่านา นานานี้นะครับนี่คือเชคอุสมานคอมิดก็ได้ขอดุอาสาปแช่งพวกเขาด้วย เขาไปกล่าวหาไปจับจ้วงต่ออัลกุรอานุลกะรีมฉะนั้นอันที่สองนะครับมินที่มีความหมายมุอักกะดะเพื่อย้ำเพื่อเน้น เอาดูต่อไปครับอุลามะตัฟซีรทั้งนั้นเลยกอลันนะซาฟี อิหม่ามนะซาฟีในหนังสืออะไรครับตัฟซีรอันนะซาฟีหน้าที่สี่ร้อยหกสิบสี่ วะมินฟีมินฮุมลิลบายาน มินตรงนี้ลิลบายานก็คือมินบายานียะห์เพื่ออธิบายมินเพื่อใช้การในการอธิบายเพิ่มเติม กอลับดุลอัมบารี เช่นเดียวกันเหมือนอิบนุลอัมบารีนะ ได้บอกนะครับอิบนุลอัมบารีได้บอกว่ามินตรงนี้ก็มินลิลยินซิมินัสซอฮาบะห์ นะก็คือบอกเจนิสบอกอะไรนะส่วนหนึ่งของบรรดาซอฮาบะห์แต่ไม่ได้บอกคือไม่ได้บอกส่วนหนึ่งแต่บอกว่าจินส์ก็คือ รูปร่างของซอฮาบะห์นั่นแหละ ตัวตนของซอฮาบะห์ บายานจินส์ไม่ใช่บายานบายานบายานจำนวนไม่ใช่บายานปริมาณแต่แต่จะบอกบายานถึงตัวตนของซอฮาบะห์ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นตัวตนของซอฮาบะห์ ต่อไป เชคมะฮมุดซอฟีในหนังสืออาราบุลกุรอานก็แปลว่ามินลิบายานันยิสเช่นเดียวกัน เพื่อการอธิบายเพิ่มเติมไม่ใช่แปลว่าส่วนหนึ่ง นะครับ อ่าต่อไป ในหนังสือกิตาบอิบนุลอัมบารี นะครับ ในหนังสือกิตาบอิบนุลอัมบารีเชคสมคามิกก็เพิ่มเติมอีกนะครับว่า หนังสืออิบนุลอัมบารีนี่เขาบอกว่าอันนะบะดบะดซะนาดิกะห์มี คนที่มุรตัด ก็คือคนที่เป็นชีอะห์ที่เป็นมุรตัดเนี่ยนะที่สิ้นสภาพจากการเป็นอิสลามเนี่ยซินดีกเนี่ยเขาได้ อ้างอายะห์กุรอานอายะห์นี้แหละวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติมินฮุมมัฆฟิเราะตันวะอัจรันอะซีมาเนี่ย เพื่อ ใช้ในการจับจ้วงบรรดาซอฮาบะห์ฟิตตอนิอะลาบะดิศซอฮาบะห์ ลิอันนะมินฮุมบิซะมิฮิตุฟีดุลบะตะบอีเพราะมินตรงนี้มีความหมายส่วนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่ง วะฮาซิฮิไลซัตกะซัลบัลฮิยะลิตตะบีนอัลลซีนะอามานูฮุมอาอุลา ต่อไป นะครับฉะนั้นขนาดในสายมุอ์ตะซิละห์นะครับ อิหม่ามอัซซะมัคชารีเจ้าของหนังสือตัฟซีร เจ้าของตัฟซีรอัลกัชชาฟ บอกว่ามินตรงนี้เล่นบายานเช่นเดียวกันนะมินเล่นบายานบายานียะห์นะครับเหมือนกับในในอายัดอื่นที่บอกว่าฟัจตานิบุริจซะมินัลเอาซาน ต่อไปนะครับกอละอบุลบะกออัลอุกบุรีวะมินฮุมลิบายานิลจินส์มินตรงนี้ลิบายานิลจินส์เพื่อที่จะ อธิบายถึงตัวตนของซอฮาบะห์จินส์จินของซอฮาบะห์ คือจะบอกว่าจินส์ของซอฮาบะห์นั้นคือตัวตนของซอฮาบะห์นั้นเป็นตัวตนที่มีความประเสริฐตัฟดีลัลละฮุมตัคซีซุฮุมบิซิกร จึงเหมาะในการที่จะเอ่ยชื่อของพวกเขา เอ่ยชื่อ เอ่ยตัวตนของพวกเขาเพื่อเป็นการให้เกียรติกับบรรดาซอฮาบะห์ เช่นเดียวกันกอลันนีซาบูรีอิหม่ามนีซาบูรีนะครับ ในหนังสือ เอ่อ นะ กอรออิบุลกุรอาน นะในหนังสือกอรออิบุลกุรอานก็บอกว่า มินฮุมตรงนี้ลิบายานิลยินเช่นกันคือสรุปว่า เป็นมติเอกฉันท์เลยว่าคำว่ามินฮุมตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงครึ่งหนึ่งของบรรดาซอฮาบะห์ไม่ใช่หมายถึงส่วนหนึ่งของซอฮาบะห์อีมานส่วนหนึ่งไม่อีมาน อันนี้ไม่ใช่นะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิด อุลามะตัฟซีรมีมติเอกฉันท์เลยนะครับอุลามะตัฟซีรไม่ว่าจะเป็นสายมุอ์ตะซิละห์สายอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มีมติเอกฉันท์เลยว่ามินตรงนี้หมายถึงจะบอกถึงตัวตนของบรรดาซอฮาบะห์ลิบายานอัลยินส์ นะครับฉะนั้น คำพูดการจับจ้วงการกล่าวหาการใส่ร้ายของติยานีนั้นก็เลยตกไปนะครับหมายถึงว่าเราเข้าใจว่าเป็นการโกหกเป็นคำโกหกนะครับบอกให้ติยานีเนี่ยเชคซามินคามิจึงบอกให้ติยานีเนี่ยไปเรียนมาใหม่นะครับที่แทนที่เขาจะไปจับจ้วงไปใส่ร้ายอุลามะอัซฮัดว่าญะฮิลนั้นเขาต้องพิจารณาตัวเองก่อนดีกว่าใช่ไหมครับโอเค กุนตุเชคซามินคามิก็เลยบอกว่า ثم ادعاءه إن من تبعيدية جعل الآية يناقض بعضها بعضا การที่ติยานีไปอ้างว่า อายะกุรอานนะครับการที่ติยานีไปอ้างว่าอายะกุรอานสุเราะห์ฟัตเนี่ยมินตรงนี้หมายถึงส่วนหนึ่งของบรรดาซอฮาบะห์มันขัดกับอายะทั้งพวงเลยทั้งยวงเลย อายะทั้งหมดที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเกี่ยวกับความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย มันขัดกันเพราะอายัดนี้เป็นอายัดกล่าวถึงความประเสริฐของซอฮาบะห์ทั้งหมดเลยไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่คนเดียว นะเพราะอายัดนี้เนี่ยจนกระทั่งอิหม่ามมาลิกนะครับบอกว่าอายัดนี้แหละที่เป็นอายัดที่บ่งบอกว่าใครที่เกลียดซอฮาบะห์คนนั้น เป็นกาเฟรก็คือพวกชีอะห์นี่แหละครับพี่น้อง อายัดนี้ชัดเจนนะครับพี่น้อง ใครที่เกลียดบรรดาซอฮาบะห์อิหม่ามมาลิกบอกนะบอกนะครับจากอายัดนี้แหละใครที่เกลียดซอฮาบะห์ใครที่ด่าทอซอฮาบะห์ ใครที่นินทาซอฮาบะห์ใครที่จับจ้วงซอฮาบะห์คนนั้นเป็นกาเฟรและลักษณะนี้ก็อยู่กับพวกชีอะห์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอายัดนี้จึงไม่เป็นหลักฐานของติยานีเพราะมันขัดกับความหมาย และนัยยะของอายัดที่ได้กล่าวมาอายัดนี้ที่ว่าก็คืออะไรพี่น้อง มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นะอายัดที่ว่านะครับ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة เห็นไหมครับนี่ منهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما อายะนี้ทั้งหมดนะครับพี่น้อง พูดเกี่ยวกับเรื่องบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นเชคอุสมานคามิจึงตั้งข้อสังเกตว่า วะตะอัมมัลบะอฎซิฟาติฮิมฟิลอายะห์ จงสังเกตดูนะครับซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์ในอายัดนี้มีหกซิฟัต หนึ่งมะฮับบะตุฮุมลิรรอซูลพวกเขารักนบีสองชิดดะตุฮุมอะลัลกุฟฟาร พวกเขาแข็งกร้าวต่อบรรดาผู้ปฏิเสธบรรดากาเฟร สามตะรอฮุมุฮุมฟีมาบัยนะฮุม พวกเขามีความรักใคร่ปรองดองสำหรับพวกเขาด้วยกันระหว่างพวกเขาด้วยกัน สี่มุลาซามะตุฮุมลิรุกุอ์วะสุญูดพวกเขาจะมีจะละหมาดประจำ เป็นเนืองนิดพวกเขาจะมากในการสุญูดและก็มากในการรุกูอ์ ต่อห้าอิบติกออุฮุมุลฟัฎลมินัลลอฮ์วะริฎวานและพวกเขามีความมุ่งหวัง ในความดีงามของอัลลอฮ์ตะอาลาและความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความพอใจความพึงพอใจของอัลลอฮ์ตะอาลาอันที่หกอันนัลลอฮ์ยะกีซบิฮิมุลกุฟฟาร์อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้พวกเขาเนี่ย อะพวกกาเฟรนี่เกลียดพวกเขา โกรธพวกเขานะครับก็คือการที่พวกเขาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยทำให้พวกกาเฟรน่ะโกรธเช่นเดียวกันพวกชีอะห์นี่ก็โกรธพวกบรรดาซอฮาบะห์นี่แหละที่อายัดนี้แหละที่อิหม่ามมาลิกได้บอกว่าใครที่เกลียดบรรดาซอฮาบะห์ใครที่จงเกลียดจงชังบรรดาซอฮาบะห์คนนั้นเป็นกาเฟรนะครับฉะนั้นฝากไว้สำหรับพี่น้องเพื่อเราฟังและเราได้บทสรุปใจความว่า ติยานีนี้ก็คือคนที่ปลิ้นปล้อน และก็โกหก มุสา นะจาบจ้วงบรรดาซอฮาบะห์นะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงจัดการให้เขาอย่างสาสมนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์